สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกันกับผมอีกแล้ว OGZ ก็วันไซกอร์เกมเมอร์ Z นะฮะ วันนี้ จะมาสอนโหลด uTorrent นะครับต้องมี uTorrent นะ ถ้าใครอยากได้ GTA นะครับเนี่ยอยากได้ต้องมี uTorrent บางคนก็เพิ่งเปิดคอมใหม่ยังไม่รู้วิธีโหลดก็เดี๋ยวให้ลิงก์นี้ไปนะครับ โอเค
สวัสดีสวัสดี
ครั้งแรกนะไป uTorrent P A Q R ไม่รู้ แล้วก็ มันจะมีสองอันนะคือ buy uTorrent Pulse เนื่องจากว่ามันแพง เอาดาวน์โหลดดีกว่า ดาวน์โหลดก็ใช้ดีเหมือนกันนะฮะให้กดดาวน์โหลดแนวนะ ดาวน์โหลดแนว กดไม่ใช่เด็กแนวนะ เอาดาวน์โหลดแนวพอ กดเข้าไป ปรากฏว่าผมค้างนะคะ เฮ้ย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 มืออย่าค้างตอนนี้ขอร้อง มืออย่า เฮ้ย รับนะครับค้างนะ อ๋อ ไม่ใช่ค้างมันโฆษณา เฮ้ย เนี่ย ข้อผมแหลกนะแหลกๆเนี่ย ก็มีโปรแกรมเยอะให้มาตรงดาวน์โหลดแนวนะในขึ้นมาอย่างนี้ให้กดอะไรต่อห้ามมากดตรงนี้ห้ามมากด ไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นรอนะ เดี๋ยวผมจะทำกันรอนะ ปั๊บทำไมเน็ตช้าจังวะไม่ช้าหรอกคอมผมแหลกนะก็เลยไม่ค่อยโหลดช้าเลย อะไรขึ้นมา เอาเข้าไป
ครับ
บางคนว่าไปซื้อคอมใหม่ไปคอมกากที่ไหน อยากจะซื้อเหรอส่งตังค์ให้หน่อยดิ ขอตังค์อย่างนี้เลย นะครับ ก็ต้องรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวให้ไอ้นั่นให้เว็บโหลดเสร็จก่อนนะมันค่อยจะขึ้นมานะไอ้นั่น พอเขาขึ้นมาแล้วนะก็กดเซฟแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะ คือวันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเฉยๆนะ ครับ ทำไมตอนยังไม่อัดคลิปทำไมมันโหลดได้อยู่วะ โอเคก็อันเนี้ย ก็
ใช่
ทำอย่างที่ผมทำละ ว่า กดเข้ามาแล้วจะได้ตัวติดตั้งมาใครไม่ได้มาเดี๋ยว จะมาสอนใหม่นะครับตอนนี้คอมแหลกนะ เห็นนะ อันนี้ก็เปิดคลิปดูอยู่นะก็คือตอนนั้นผมยังไม่มีเว็บไงผมลืมเว็บไปแล้ว
ไม่มี
โอเคนะครับ ก็แค่นี้นะพอโหลดมาแล้วก็ติดตั้งตามธรรมดา เดี๋ยวผมจะมาสอนว่า uTorrent เอาไว้ทำอะไรนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ